ก็คือมันน่ารักมากแก เฮ้ย ประกอบง่ายนะเธอ อุ้ยน่ารักมากวันหนึ่งเราอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะเธอ มาเร็ว มันดูแล้วมันก็พาให้เราดูใจเย็นได้อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือถูกและดี นี่เรียกว่าคุ้มค่า ราคาถูกด้วย สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ และในคลิปนี้เราจะมาแกะกล่องของใช้สุดมินิมอลที่น่ารักมากๆ แล้วก็เป็นของใช้มินิมอลที่มีกระแสมาจาก TikTok วันนี้เราจะมาแกะของกันทั้งหมด 7 ชิ้น คือสาเหตุที่ต้องซื้ออันนี้มาแกะกล่องเป็นเพราะอะไร ทำออฟฟิศอยู่ไง เธอจำได้ไหมที่ฉันทำออฟฟิศอยู่ ของบางอย่างก็จะอยู่ที่นี่ ของบางอย่างก็จะอยู่ที่ออฟฟิศ ก็เลยแบบว่าไหนๆก็จะซื้อของมาตกแต่งออฟฟิศกันแล้วอ่ะ ก็เอามาแกะกล่องกันเลยละกันนะครับ ของชิ้นแรกของเรานะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็นโคมไฟที่เป็นรูปเป็ดแล้วก็เป็นซิลิโคนแบบนุ่มๆ ก็คือมันน่ารักมากแก อยากจะบอกว่าบ้านใครกำลังหาของแต่งบ้านที่รู้สึกว่ามีความ stand out อ่ะ มีความที่แบบเดินเข้ามาแล้วต้องมองว่าคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ชิ้นนี้ตอบโจทย์นะคะ โอ้น้องหน้าตาเป็นอย่างงี้โว้ยแก เป็ดอะไรก็ไม่รู้ไม่มีหัวน่ารักมาก ในกล่องนะคะก็จะมีแบบการ์ดเนาะ มีเหมือนแบบว่าคู่มือ แล้วก็มีตัวสายชาร์จที่เป็น Type C นะคะ สายชาร์จยาวเหมือนกันนะเนี่ย ก็วิธีใช้น้องเขาคือ อ๋อ นี่ไงหัวอยู่นี่ <laughs> เมื่อกี้เหมือนไม่เห็นหัว วิธีใช้นะคะ ก็คือเราจะมาเปิด ตรงนี้นะคะ แล้วก็ คือมันปรับแสงได้ระดับที่ 1 2 3 และ 4 คือปิดก็คือปรับแสงแบบความสว่างได้ 3 ระดับ เจ้าตัวนี้มีราคาอยู่ที่ 590 บาท แต่คือเราอะรู้สึกว่าอันเนี้ยถือว่าคุ้มค่านะ เพราะว่าหนึ่งมันก็คือของแต่งบ้านแหละ มันก็วางไว้ก็คือช่วยทำให้บ้านเราดูน่าสนใจถูกปะ แล้วก็อีกอันนึงที่เรารู้สึกชอบมากคือ texture เว้ย texture ดีมาก คือเรารู้สึกว่าวัสดุของเขาแบบโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูน้องนี่ มันน่ารักมากเลยอะ แต่ว่าอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่ามันแอบไวต่อการสัมผัสมากไปหน่อย เราว่าตรงตูดมันอะมันไวมากเลยเว้ย เพราะเราแค่วาง แค่แบบวางอะ ก็คือแบบมีปฏิกิริยาแล้วมันต้องมีเหมือนน้ำหนักของมันอยู่ประมาณหนึ่งที่บางทีก็ไม่ได้อยากให้เปิดแต่มันเปิดอะไรเงี้ย มันเป็นของแต่งบ้านที่เพลินมากนะคะ เอาไว้บนโต๊ะทำงานเราว่ามันน่ารักมากเลยอะน่ารัก <laughs> มันน่ารักอะถูกใจค่ะ ส้มมารีให้ผ่านค่ะ approve ชิ้นต่อไปค่ะ เป็นชั้นวางของ เจ้าตัวนี้มีราคา 350 บาท เรามาดูกันว่าน้องนางเมื่อประกอบแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ในกล่องก็คือจะมีตัวขาแบบนี้ ตัวที่เป็นชั้นนะคะ สีขาวก็จะเป็นแบบพลาสติก แต่ว่าตัวขาก็จะเป็นแบบเล็กๆหน่อยนะคะ เฮ้ย ประกอบง่ายนะเธอ คือมันแค่แบบว่าเอียงๆไอ้เจ้าตัวนี้ แล้วก็เข้าล็อกมันจบ แล้วก็ดูน่ารักมากเหมาะแก่การเอาไปวางสกินแคร์หรือว่าเครื่องเขียนใดๆนะคะ เสร็จแล้ว ง่ายมากเลย แล้วก็ดูแข็งแรงมากเลยด้วย เฮ้ยน่ารัก 350 บาทที่ดูไม่กองแกงเลยเว้ย ไม่กองแกงเลย วัสดุดีมากสำหรับ 350 บาท เฮ้ย อันนี้ดี ชิ้นต่อไปค่ะ เรียกว่าเป็นการสานฝันวัยเด็กมันคือ lava lamp ค่ะ หรือว่าเป็นโคมไฟที่ข้างในมันแบบมีความเป็นลาวาผุดผุดโผล่โผล่คือเราอะเห็นมาตลอดตอนที่เล่น The Sims ตอนเด็กก็คือโคตรอยากจะรู้เลยว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าไม่เคยมีชีวิตวัยเด็กไม่เคยมีเลยจนกระทั่งวันนี้นี่แหละค่ะ ราคา 750 บาทก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ น้องหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคน บนหัวนี้คือสามารถแกะออกได้นะคะ แล้วก็ข้างในก็คือจะมีเหมือนแบบฝาที่มันปิดซีลมาแล้วเรียบร้อยนะคะ คือสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้เราสามารถเลือกสีของน้ำได้ แล้วก็เลือกเจ้าตัวสีของลาวาได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าด้วยความที่เราต้องการความมินิมอลมินิใจ สีที่ดูเข้าที่สุดคือของเหลวที่เป็นสีใส แล้วก็ข้างในลาวาเป็นสีฟ้า ดูน่าจะเข้ากับบรรยากาศของบ้านที่เราตั้งใจจะจัดไว้ ตอนนี้เสียบปลั๊กแล้วนะคะ จริงๆแล้ววิธีใช้อ่ะคือจะต้องเสียบปลั๊กไว้แล้วก็เปิดไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ กว่าที่ลาวาจะทำงาน เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งแล้วก็อย่างหนึ่งถ้าเด็กๆคนไหนดูอยู่ แล้วที่บ้านแบบได้ซื้ออันนี้มาอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ คือตอนที่เราเปิดไฟไว้หรือว่าเพิ่งปิดไฟใหม่ๆ อย่าไปจับน้องเขานะคะ เพราะว่ามันร้อนมากๆ ส่วนที่จับได้คือเฉพาะข้างล่างนี้ซึ่งขนาดว่าตรงนี้จับได้นี่ปิดปลั๊กไปตั้งนานแล้วนะก็ยังแบบว่ามีความอุ่นๆตรงนี้นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือแบบห้ามจับเด็ดขาดนะคะ อันตรายมากๆนะคะ อันนี้คือที่กล่องอ่ะเขาจะเขียนไว้เลยว่าไม่ใช่ของเล่นเราให้เก็บไว้แบบให้ห่างจากเด็กมากที่สุด ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเหมือนของเล่นเด็กแต่มันก็ไม่ใช่ของเล่นนะครับผมเฮ้ยน้องน้องยังไม่ตื่นเลยจริงๆหรอฮัลโหลฮัลโหลน้องไม่ตื่นอ่ะมาเร็วบุ๋งว่ะ เฮ้ยเท่ว่ะมันดูแล้วมันก็พาให้เราดูใจเย็นได้อยู่เหมือนกันนะครับเฮ้ยน่ารักอ่ะมันน่าจะต้องรอให้ร้อนกว่านี้ก่อนมันถึงจะเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็แบบว่าวนอย่างเงี้ยน้องเหมือนไส้เดือนแล้วว่าตอนเนี้ยเฮ้ยน้องดูแบบหมดพลังอ่ะดูดิ ไป ชิ้นต่อไปค่ะสายทำครัวน่าจะถูกใจนะคะเพราะว่าน้องนางเป็นกล่องเก็บอุปกรณ์เครื่องครัวน้องมาเป็นกล่องแบบแค่นี้เลยแต่ว่าน้องมาแบบสีที่มันแบบแม่บ้านมูจิสุดๆอ่ะเนี่ยออกปะแม่บ้านแบบมินิมอลสุดๆน้องคนนี้มีราคา 420 บาทนะคะ แล้วก็มีสีที่ดูมินิมอลมากๆ แต่ว่าวัสดุเนี่ย ถ้าพูดกันตามตรงเลยนะ เรารู้สึกว่าน้องคือพลาสติกทั้งหมดเลย ถึงแม้ว่าสีจะสวยก็ตาม แต่ว่ามันพลาสติกพลาสติก ข้างบนเป็นอย่างนี้ ก็คือเราสามารถเหมือนแบบใส่ช้อนส้อมหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆเนาะตะหลงตะหลิวอะไรก็คือใส่ฝั่งนี้ได้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นซี่ๆแบบนี้เอาไว้สำหรับใส่มีด ข้อดีของเขาคือสามารถที่จะนี่ถอดล้างได้ เช่น เวลาเราล้างจานล้างอะไรเสร็จแล้วเราก็เอามาตากไว้ น้ำมันก็จะไปกองอยู่ตรงนี้แล้วเราก็สามารถถอดอันนี้แบบเทน้ำทิ้งได้หรือว่าเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ แต่ก็แอบรู้สึกอยู่ดีว่าเนี่ยตรงนี้ก็คือค่อนข้างจะหลุดง่าย แต่ว่าเราคงไม่ได้ขยับมันบ่อยเนี่ยหรอกปะมันอยู่ในห้องครัวแล้วคงตั้งมันไว้อยู่กับที่นั่นแหละ โอเค ถามว่าสวยไหมก็สวยก็ถือว่าตรงปกนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ เจ้าสิ่งนี้คือเครื่องกรองน้ำ Coway ค่ะ เป็นแบรนด์เกาหลีเกาใจนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับบริการที่เราไม่ต้องทำอะไรเลย แถมราคายังแสนถูกด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้คือเครื่อง Neo Plus นะคะ คือใช้งานสะดวกมากๆ เพราะว่าเขาสามารถกดได้ทั้งน้ำอุณหภูมิห้อง น้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นค่ะทุกคน เราจะมากดน้ำเย็นให้ทุกคนดูกันนะคะ โอ้ยมันเย็นสดชื่นมากเลยแม่ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชงชาเขียวร้อน เพื่อดูกันว่าน้ำเขาร้อนจริงหรือเปล่า ต้องบอกว่าเจ้าเครื่องกรองน้ำ Coway เครื่องนี้นะคะ ก็คือดีไซน์ของเขาเนี่ยสวยแล้วก็กระทัดรัดมากๆนะคะ ก็คือมีความมินิมอลมินิใจเหมาะกับบ้านเรามากๆเลยนะคะ เนื่องจากว่าบ้านส้มเป็นบ้านที่เราใช้ทั้งน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องแล้วก็น้ำร้อนจริงๆนะคะ ก็เลยเลือกเจ้าเครื่องนี้มาเพราะว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์เรามากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ชอบมากเลยก็คือระบบกรองน้ำของเขาเนี่ยเป็นระบบ RO ค่ะ เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ชอบแบบน้ำดื่มบริสุทธิ์มากๆ เจ้าตัวนี้ก็คือเหมาะมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันเยอะมากค่ะ ถามว่าเจ้าตัวนี้ราคาค่าเครื่องเนี่ยอยู่ที่กี่บาท เดือนละ 790 บาท แปลว่าอะไรเราไม่ต้องเสียตังค่าเครื่องค่ะ แต่ว่าเขาใช้ระบบ subscribe นะคะ มันเหมือนกับเวลาที่เราจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ ที่แบบซื้อแพ็กเกจไปนะคะ อย่างเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันพอเราจ่ายไปเดือนละ 790 บาทนะคะ ก็มาพร้อมกับบริการนะคะ ที่เขาจะมาคอยดูแลเครื่องกรองน้ำให้เรา แล้วก็มีบริการซ่อมฟรีนะคะ แถมมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าเราจะมีเครื่องกรองน้ำที่สะอาดจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าเขานะคะจะมาทำความสะอาดเครื่องกรองน้ำของเราเนี่ยทุก ๆ 2 เดือนนะคะ แล้วก็มีการเปลี่ยนไส้กรองทุก ๆ 4 เดือนตลอดสัญญาเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเครื่องมีปัญหาก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าพี่ช่างเนี่ยเขาจะเข้ามาดูแลทันทีค่ะ เพราะว่าเรื่องน้ำดื่มให้ Coway ดูแลส่วนคุณแค่ just drink นั่นเองค่ะ ชิ้นต่อไปคือเป็นชิ้นที่เห็นในโซเชียลมาตลอดคิดชั่งใจอยู่นานจะซื้อดีจะไม่ซื้อจะซื้อดีจะไม่ซื้อจนกระทั่งอิงบอกว่าซื้อสิ อันนี้เป็นหน้าต่างที่มีราคา 1,190 บาทนะคะทุกคนแล้วก็ทุกคนก็กำลังงงอีกว่ามึงซื้อหน้าต่าง หุยน่ารักมากโอ้ my god น่ารักมากเป็นหน้าต่างประหนึ่งเราอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะเธอนึกออกปะมันน่ารักมากเลยอ่ะคืออันนี้คือสามารถสมมตินะเจาะผนังแขวน ก็คือทำได้นะคะตั้งไว้ก็ได้แล้วก็มีเจ้าตัวฐานตัวนี้นะคะคือเราสามารถยึดตะปูอย่างเงี้ยแกเหมือนหน้าต่างจริงๆเลยอ่ะมันน่ารักอ่ะ เสร็จแล้วก็คือพอเราใส่ฐานมันปุ๊บก็คือตั้งไว้ได้เลยอะตั้งตรงไหนก็ได้เฮ้ยมันน่ารักมากเลยคืออยากจะบอกว่าอันนี้วัสดุไม่กองแกงเลยนะทุกคนวัสดุโอเคมากแล้วตัวภาพวาดก็คือแบบว่าทำได้ดีมากแบบ texture ทุกอย่างมันดูดีมากๆจริงๆเลยอะอันนี้ฉันชอบคุ้มค่าถามว่าราคาสูงไหมก็แอบสูงอยู่นะแต่ว่ามันดีอะราคาสูงหน่อยแต่ว่ารู้สึกถูกใจไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอันนี้ดีจริงๆแล้วก็คือถ้าเกิดแบบใครไปเจอตามร้านต่างๆอะเขาก็จะมีรูปที่แบบเปลี่ยนไปแล้วแต่ว่าชอบแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะคะก็คงต้องอยู่ออฟฟิศแหละก็ดูเข้ากับออฟฟิศดี น้องโคมไฟอะออกมาเป็นแบบตามอุดมคติแล้วค่ะเนียนสวยแล้วเรียบร้อยนะครับอันต่อไปนะคะอันนี้มันเป็นโคมไฟทรายดูดสีนะจ๊ะอันนี้249 บาทมีอะไรบ้างมีตัวแท่นนี้สายไฟมีไซลิงค่ะเป็นแบบเหมือนเข็มฉีดยา เฮ้ยน่ารักจังเลยอะอุ้ยน่ารักมากเลยเธอมันเป็นแบบพายุทรายอะ พายุทะเลทรายอะเธอเฮ้ยเท่มากเลยอะแล้วจริงๆพอถึงเวลาที่เราจะกลับมาใช้มันใหม่แล้วก็แค่ต้องคว่ำมันนั่นแหละนี่อะไรอะเอามาทำไมอะ
ไว้ให้ดันความถี่ว่าเราต้องการให้ร่วงแบบ
อ๋อ น้องนางก็จะแบบมีสีอย่างนี้แล้วก็สามารถทำโอ้เปลี่ยนสีได้เธอเปลี่ยนสีได้ สีฟ้าเขียวฟ้า ม่วงฟ้าแดงมีประมาณนี้นะคะสีม่วงน่ารักดีนะ ดูแบบว่าตัดกับสีส้มดีอันนี้แล้วว่าอันนี้ดูคุ้มมากเลยอ่ะเพราะมันแค่249 บาทเองอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยแต่ตรงนี้สวยมากเลยนะเธอตรงนี้สวยมากเลยอ่ะมันดูเป็นแบบทะเลทรายของจริงอ่ะสวยมากอยู่ดีทุกคนก็เข้าสู่ช่วงของการนั่งสมาธิ นะทำสมาธินะคะ อันนี้คือถูกและดี นี่เรียกว่าคุ้มค่าราคาถูกด้วย และนี่นะคะก็คือของใช้นะคะที่โด่งดังมาจาก TikTok นั่นเองนะครับผมเป็นกระแสกันอยู่ใน TikTok ในตอนนี้นะคะ ก็มีทั้งของที่แบบว่าเป็นของตกแต่ง มีทั้งของที่แบบมีประโยชน์นะคะ ยังไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วคราวหน้าอยากให้เรามาป้ายยาอะไรอีก หรือว่าไปแอบเห็นอะไรมาแล้วยังไม่กล้าซื้อมาลองใช้เองอยากให้เราแบบซื้อมาแกะกล่องนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะเจอกันใหม่คราวหน้านะคะทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ วู้